อ่า ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยว วันนี้จะส่งโดยหัวหน้าแฮปปี้นะครับ อ่า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P Air Cabin นะครับ อ่า มาถึงบ้านลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะนำรถลงแล้วก็เตรียมของเตรียมอะไรลงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮียครับผมเซลเอจัดให้นะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาส่งมอบนะครับ
ครับผม
รถแทรกเตอร์ L ห้าสิบ ตู้แอร์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นคันแรกของอำเภอน้ำยืนครับเฮีย
ครับ
เพราะว่ารุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ ยังบ่โดน
อืม
ยังยังไม่นานครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่งเปิดขายเริ่มเดือนตุลาแต่ว่าสินค้ามันเริ่มทยอยเข้ามา ลูกค้าก็ยังบ่ค่อยได้ใส่กันปานใดตอนนี้น่าจะนับคันกันได้อยู่ประมาณบ่ถึงสิบเนาะครับหัวหน้าครับน่าจะบ่ถึงยังบ่ถึงครับ อ่า
ครับ
น้ำยืนเป็นพื้นที่แรก
มา
ของผมนะครับ
คันแรกเหรอ
<laughs> ที่ที่น่าจะเป็นคันแรกของน้ำยืนนะครับที่ที่ที่เป็นตู้แอร์นะครับก็ยินดีที่ได้รับใช้เฮียนะครับมามาบริการเฮียนะครับ
อืม ครับ
ผมไอขออนุญาตถามถามความรู้สึกเฮียหน่อยครับเป็นไงครับเข้าเบิ่งจากขั้นตอนใดตั้งแต่เริ่มต้นเลยติดต่อผมมานี่
ติดต่อจากช่องนี่แหละ เบิ่งไอ้ยูทูบ
YouTube อ๋อขอบคุณครับเฮีย <laughs> อ่า
<chuckles> ยูทูบของเอกอุบลเฮาน่ะ อือ ของ ของเจริญชัย
ครับ
ก็เลยโทรหา
ครับผม
ไอ้
ก็เลยได้ได้ขึ้นมาหาเฮียนะครับเนาะที่แรกก็คุยกันผ่านโทรศัพท์
ครับ
ก็อาจจะอธิบายกันบ่บ่เข้าใจกันบ่ได้เนาะอ่าแต่ว่าก็อาจจะเข้าใจอยู่ดอกเพียงแต่ว่ามันบ่ได้เห็นหน้ากัน
อา ครับ
บ่บ่ฮู้ว่ามันมีข้อมูลจังไดเนี่ยก็เลยนัดเฮียขออนุญาตเฮียเข้ามา
ครับ
มาแนะนำสินค้าแล้วกันเนาะแล้วก็เฮียก็ได้ตกลงซื้อตู้แอร์
ครับ
ความประทับใจเป็นไงครับ ของสินค้า
ก็สุดยอด
ที่ได้เห็นนะครับ ที่ได้เห็น
ที่เห็นก็โอเค
ครับ
มันก็ จั่งใดล่ะ
ถูกใจ
ถูกใจเพราะว่า
ถูกใจนะครับ
ไปเห็นตรงเขาติดตู้นอกมาก็ ในก็ระดับหนึ่งอยู่ แต่ว่าถ้ามีตัวนี้มา
อา
สำเร็จจากโรงงานมาก็
ครับ
มันก็จะเบิ่งดูดีขึ้นอีก
อ่าหนึ่งอาจจะบอกว่าเป็นมาตรฐานจากโรงงานนะครับที่ที่เขามีบ่ว่าจะเป็นโครงสร้างหยังต่าง
แม่นครับแม่น ๆ
ๆ มันดูทันสมัยแล้วก็ดูดูมาตรฐานกว่ากัน
แม่นครับ
แล้วก็สุดท้ายเพราะว่าหยังครับ เวลายามเราซ่อมหรือ service มาหนึ่งอะครับของคูโบต้าเราจะมีต้องบอกว่ามีอะไหล่มีการบริการตัวนี้เข้ามาควบคุมนำนะครับบ่แม่นว่าติดมาข้างนอกแล้วเวลายามซ่อมแล้วเรา
ครับ ครับ แม่น
สิไปหาช่างอยู่ไสมาซ่อม
แม่น
แม่นบ่ครับ
ครับ
เพราะว่าลางเทื่ออ่าลูกค้าไปติดมาแล้วให้ช่างเรามาซ่อมเราก็อาจจะบ่รู้ระบบที่เขาติดมาสำหรับตู้แอร์เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าก็ต้องบอกว่า คุ้มคุ้มอยู่หรอกครับต้องบอกว่าคุ้มอยู่ดอกตู้ตู้ของมาตรฐานของทางคูโบต้าเขา
คุ้ม ครับ
นะครับกะเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับสินค้ากับกับเฮียนะครับว่ามีการใช้งานจังไดแน่
ครับ
เฮียเฮียเคยขับบ่ครับ
ครับ รุ่น สามหก แต่กี้
สามหก L สามหก เนาะ
ครับ
อ๋อครับเคยมีพื้นฐานประมาณนึง
มีแม่นครับ มีอยู่ครับ
อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเสริมแล้วกันเสริมว่ามีจุดใดแน่เนาะอ่ะเดี๋ยวที่ท่านกะเริ่มแรกนะครับตัวนี้จะเป็นตู้ตู้แอร์ของเฮาซึ่งประตูก็จะมีสองฝั่งแต่ว่าฝั่งที่สามารถขึ้นได้ก็คือจะเป็นฝั่งที่มีบันไดนะครับ
ครับ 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 อ๋อ ครับ
ฝั่งทั้งพุ่นขึ้นได้ลงได้แต่ว่าบ่แนะนำให้ขึ้นลงนะครับเพราะว่ามันอันตราย
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญเฮียข้างบนเลยครับ
อืม ขึ้นเลยเปล่า
ขึ้นเลยครับผมอ่า
ตัวนี้เปิดออกก่อนก็ได้เนาะ
อ่าเปิดเปิดออกก่อนก็ได้ครับ <laughs> นะครับอ่าเริ่มจากในระบบของส่วนของตัวรถก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวตู้แอร์เดี๋ยวจะอธิบายอ่าที่หลังนะครับในส่วนของตัวรถก็จะเป็นพื้นฐานเดียวกันกับ L ห้าสิบ เลยนะครับอ่าที่นี่หน้าปัดอ่าเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับอ่า
ครับ
หน้าปัดเท่านะครับก็จะเป็นมาตรวัดทั้งกึ่งดิจิตอลแล้วก็กึ่งแมนนวลนะครับ
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันฝั่งนี้จะเป็นความร้อนนะครับของเครื่องยนต์นะครับ
ครับ
เมื่อความร้อนขึ้นนะครับคือปกติมันจะขึ้นอยู่ประมาณระดับกลางนะครับแต่ถ้าเกิดมันขึ้นมาหาระดับตัวตัวตัวไฮนี่ก็คืออาจจะร้อนแล้ว
ครับ ครับ
เขาอาจจะต้องหยุดรถแล้วก็หาสาเหตุว่าเกิดความร้อนจากหยังหรืออาจจะเกิดจากเครื่องยนต์หรืออาจจะเกิดจากอากาศที่มันอุดตันเดี๋ยวไปอธิบายอยู่หน้าเครื่องอีกทีนึงนะครับผม
ครับ ครับ
อ่าในมาตรวัดนะครับตัวนี้จะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับเนี่ยบ่เป็นความเร็วรถ
รอบเครื่อง ครับครับ
รอบเครื่องหมายความว่าเราเหยียบคันเร่งปุ๊บรอบเครื่อง
ครับ
พันรอบ สองพัน รอบ สามพัน รอบ
อืมครับ
นะครับเป็นรอบเครื่องนะครับส่วนตำแหน่งด้านล่างนี้จะเป็นชั่วโมงการทำงานของตัวรถนะครับนะครับนี่นี่
อืม ครับ
อ่าตัวรถตอนนี้ หนึ่งจุดสาม บ่แม่นสิบสาม นะครับ
หนึ่งจุดสาม
ให้เราดูจากด้านหน้าหลังจุดไม่ต้องดู
ครับ
นะครับ
อืม
อ่าก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดสาม ชั่วโมงนะครับไอ้ตัวนี้คือมาตรวัดของตัวรถเมื่อรถครบห้าสิบชั่วโมงแรกนะครับจังเฮียจังโทรแจ้งผมมามาเปลี่ยนถ่ายส่วนรายการเปลี่ยนถ่ายเดี๋ยวจะชี้แจงอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะสตาร์ทนะครับเราจะมีสัญญาณเตือนอยู่สองตำแหน่งนะครับจะเป็นรูปแรงดันน้ำมันเครื่อง
ครับ อืม ครับ ครับ
กับรูปแบตเตอรี่ถ้าเกิดเท่าสตาร์ทขึ้นไปแล้วสองอย่างนี้ต้องดับ
ครับ
อ่าแต่ตอนเขาเปิดสวิตช์ขึ้นมามันต้องขึ้นอันนี้คือปกตินะครับเหมือนรถยนต์เราสตาร์ทขึ้นไปแล้วสองอย่างนี้ต้องดับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเมื่อสตาร์ทขึ้นไปแล้วบ่ดับยกตัวอย่างถ้าเกิดเป็นรูปแบตเตอรี่การให้เข้าไปตรวจสอบว่าจะเป็นพวกสายพานสายพานไดชาร์จเพราะตัวนี้ขึ้นอยู่กับไดชาร์จ
ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นรูปแรงดันน้ำมันเครื่องก็ต้องมาเบิ่งว่าน้ำมันเครื่องระดับน้ำมันเครื่องต่ำบ่
อืม
ซึ่งโอกาสที่จะเป็นที่จะเจอนะอาจจะน้อยแห้งครับ
ครับ
ไม่ไม่ค่อยมีเลยแหละเอาง่ายๆอาจอาจที่จะถ้ามันโชว์ถ้าน้ำมันเครื่องปกติอาจจะดูที่เซ็นเซอร์
ครับ
<laughs> นะครับอาจจะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับในมาตรวัดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับระบบไฟที่นี่นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นระบบไฟเลี้ยว
ครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับอยู่ตรงตำแหน่งนี้ กดตรงกลางเป็นไฟขอทาง
ครับ
ไฟผ่าหมากนะครับ อ่า แล้วก็เปิดไปแก๊กหนึ่งจะเป็นไฟต่ำ
ครับ
เปิดไปอีกแก๊กหนึ่งเป็นไฟสูง
ครับ
นะครับ
อืม
สัญญาณแตรจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ไม่ไม่ได้อยู่กลางพวงมาลัยเนาะ อ่า อยู่นี่นะครับ แตรจะอยู่นี่นะครับ อันนี้คือระบบไฟฟ้าของรถนะครับ อ่า แล้วก็ที่นี่ไฟสปอตไลท์เฮาน่ะ จะมีอยู่ด้านบน เดี๋ยวผมอธิบายตอนแนะนำกับตู้แอร์นะครับมันจะมีไฟสปอตไลท์ด้านหน้า
ครับ
สอง ดวงนะครับ ด้านหลังอีก สอง ดวงเป็น สี่ ดวงนะครับ ตัวนี้กลางคืนสว่างแฮงนะครับ
อืม
อ่า สว่างเลยนะครับ ในรูปอ่าหน้าปัดก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ มีมีจุดใดบ่เข้าใจบ่ครับ
ครับ
ในส่วนของหน้าปัดเข้าใจอยู่เนาะอ่า
เข้าใจเข้าใจครับครับ
โอเคเดี๋ยวอนุญาตปิดก่อนทีนี้ ต่อไปนะครับ ระบบเกียร์ ระบบเกียร์เริ่มจาก อ่า ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
อ่า เราจะดูได้ยังไงนะครับ ให้เฮียสังเกตตรง มันจะมีตรงขาดกับบ่ขาดนะครับ ตัวนี้มันเชื่อมกันแม่นบ่ครับ
อ๋อครับ ครับ
ตัวนี้มันขาด หมายความว่าถ้าเราเลื่อนมาข้างหน้าจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
อ่า ถ้าถ้าเราถอยคืนดึงขึ้น จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อ แต่ว่าถ้ามันเข้าไม่ได้อย่างนี้
อ๋อ
ให้เราเลื่อนรถหานิดนึง
โยกโยกรถ
อ่า โยกรถนิดนึงครับนั่นเดียวอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่เขาเขาบ่ได้นะครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้คือขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
เราจะใช้ตอนไหนเนาะนะครับหนึ่งคือกรณีเวลาทำงาน ต้องเข้าขับสี่อยู่แล้ว
ครับ
แต่เวลากลับบ้านหรือเดินทาง
อืม
วิ่งความเร็วให้เข้าขับเคลื่อนสองล้อ
ครับ
เพื่อหยังครับ เพื่ออ่าหนึ่งอ่ะหน้ายางเข้าถ้าเกิดเข้าเขาขับเคลื่อนสี่ล้อแล่นนำกับถนนนะครับ
อืม
มันจะกินดอกยางล้อหน้านะครับ
ครับ
กับลางเทื่อเวลายามเฮาแล่นเร็วๆมันจะมันจะหอนนะครับ
ครับ
แนะนำให้วิ่งบนถนนน่ะขับเคลื่อนแค่สองล้อ
ขับเคลื่อนสองล้อ
แม่นครับ
ครับ
แต่คันเฮียไปฮอดหน้างานเฮียลืมเขาขับเคลื่อนสี่
อืม
เฮียจะฮู้อยู่ดอก
มันบ่อยากไป
รถมันบ่ค่อยมีแฮงแม่นครับ
แม่นครับ
จะเข้าหรือตัดเนาะหนึ่งต้องรถนิ่งนะครับ
ครับ
ไม่แนะนำให้รถวิ่งไปแล้วเข้าทำงานก็คือรถต้องหยุดนิ่งสนิทก่อนนะครับ ถึงถึงเลือกการทำงานของเขา
ครับ
ทีนี้ระบบเกียร์นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์หลัก
ครับ
เกียร์หลักนี่ก็คือหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เกียร์ว่างนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็นะครับเร็วอะครับ ความเร็วอะล่ะเอาคิดง่ายๆเป็นความเร็วนะครับหนึ่งสองสามสี่แฮงเข้าเกียร์สูงกับแฮงเร็วนะครับ
เร็วครับ ครับ
แต่ก็มาควบคุมด้วยกับเกียร์รองนะครับ เกียร์รองภาษาบ้านเราคือเกียร์เต่ากระต่าย
เละ ครับ
อ่า
เกียร์กระต่าย
เลื่อนมาด้านหน้าจะเป็นเกียร์กระต่าย
ครับ
ตรงกลางเป็นตำแหน่งเกียร์ว่าง ด้านหลังเป็นเกียร์เต่านะครับ ถ้าเกิดเฮียเขาเกียร์เต่าตัวนี้อาจจะใส่อยู่ประมาณเกียร์สามเกียร์สี่
อืม เกียร์สูงเลยเนาะ
เกียร์สูงครับ แต่คันไปใส่หนึ่งสองนี่ช้าแฮงนะครับ
ครับ <chuckles> ครับ
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเฮียใส่เป็นกระต่าย
ครับ
เวลายามใส่งานจริงๆอาจจะอยู่แค่หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
สามกับสี่เป็นเดินทาง
ครับ
วิ่งกลับบ้าน
อืม
แล้วก็ในระบบเกียร์รุ่นนี้นี่คือ ไม่แนะนำให้ต่อเกียร์
เข้าเกียร์คือ
คืออ่าสมมติเฮียจะกลับบ้านเนาะ
ครับ
เฮียเริ่มต้นจากเข้าเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองไปเกียร์สามไปเกียร์สี่ไม่แนะนำนะ
ครับ
คือเฮียเฮียเข้าเกียร์สูงไปเลย
สามกับสามไปเลย
สามกับเออสามแล้วก็สามแล้วก็สี่เลย
อืม ครับครับครับ
อ่าแต่แต่ส่วนมากเพิ่นบ่เข้าสี่กันดอกเพิ่นจะเข้าสามก่อนสามมันมันมันจะออกตัวได้อยู่
ครับ
แต่แต่ถ้าเกิดเข้าสี่มันจะเร็วโพดบางเทื่อ
ครับ
นะครับก็คือเข้าเกียร์สามไปแล้วปุ๊บเวลาเราจะต่อเกียร์ทีนี้ให้เราเหยียบคลัตช์เนาะเหยียบคลัตช์ปกติครับ
ครับ ครับ
ให้รถมันไหลไปน้อยนึงก่อนแล้วก็กดมาเป็นเกียร์ว่างยังเข้าเกียร์สี่
ครับ อ๋อ ครับ
มันจะเข้าทันทีไม่ได้เหมือนรถยนต์เรา
อืม ไทยวักพัก ใช่ป่ะ
ให้ให้ให้มีช่วงนิดนึงแต่ถ้าเกิดเข้าเขาทันทีเลยยังกืด
ครับ กืดกืดเนาะอ๋อโอเคครับ
ดังครับอ่าดังครับอ่าจะเป็นเกียร์เขาเรียกว่าเป็น synchro throttle ทุกอย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างเฮียเข้าเกียร์ไว้หมดแล้วรถเรายังไม่ไปนะครับ
ครับ ครับ
รถจะเดินหน้าหรือถอยหลังคือเกียร์เกียร์เปลี่ยนทิศทาง
แบบนี้
อยู่ใต้พวงมาลัย
อืม
นะครับอ่าวิธีการใช้งานคือดึงขึ้นเลื่อนไปข้างหน้า
ครับ
อ่าอันนี้คือเดินหน้าถอยหลังก็คือเลื่อนจังซี่นะครับ
อืม อืม
อ่าอยู่แค่นี้อ่าแต่อันดับแรกเขาต้องหาเกียร์ที่เหมาะสมกับหน้างานเขาก่อน
อืม
นะครับหาเกียร์ที่เหมาะสมกับหน้างานเขาก่อนแล้วเขาจึงมาเดินหน้าหรือถอยหลัง
จะเหยียบคลัตช์นำเข้า
ทุกทุกครั้งครับทุกทุกอย่างเลยทุกอย่างต้องเหยียบคลัตช์ครับ
ทุกครั้งมันคือเหยียบคลัตช์เนาะ อ่า
<laughs> อ่าทุกอย่างต้องเหยียบคลัตช์หมด
โอเค
นะครับอ่าทีนี้แล้วก็อ่าตอนนี้เขาจะมี
ครับ
safety การป้องกันการสตาร์ทอยู่สอง สองจุดหมายความว่าถ้าเกิดลูกค้าบ่เฮ็ดสองอย่างนี่รถบ่ติดหนึ่งเหยียบคลัตช์สตาร์ททุกครั้ง
อืม ครับ
แต่ก่อนที่จะเหยียบคลัตช์สตาร์ททุกครั้งให้เราเช็คตำแหน่งเกียร์ก่อนว่าว่างไหม
ครับ
อ่าบางคนคือตำแหน่งปลดว่างเบิดเลยก็บ่ผิดแต่ว่าก็จะเสียเวลามาเริ่มต้นเขาใหม่
อืม
แต่อ่าบางคนเพิ่นก็เช็คแค่ตำแหน่ง
ตัวนี้
เดินหน้าถอยหลังพอเพราะว่าทุกพวกนี้เข้าไว้ตัวนี้ยังไม่เข้ารถไม่ไปนะ
อืม อืม
หมายความว่าเนี่ยเบิ่งแค่ว่ามันมันว่างบ่
มันว่างเนาะ
อ่านะครับคันว่างก็คือเหยียบคลัตช์แล้วก็บีบแตรสองเทื่อติ๊กๆเพื่อให้บริเวณรอบข้างว่าเราสิสตาร์ทรถเป็นสัญญาณเตือนนำจักหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็บีบสตาร์ทขึ้นมาแต่ถ้าเฮียเหยียบคลัตช์แล้วเกียร์ว่างแล้วรถไม่ติดนะครับ
ครับ ครับ
จะมีก้าน พี ที โอ อยู่สีเหลืองๆอยู่ด้านข้างเนี่ยเห็นป่ะครับ
อ๋อเห็นครับเนี่ย
อ่าตัวนั้นจะเป็นตัวควบคุมเข้าการทำงานของโรตารี่
อืม อืม ครับ
หรือเพาเขาเรียกว่าเพลา พี ที โอ คันบ่อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างบ่ติด
อ๋อ ถ้าเขาเป็น P พี ที โอ ไว้เนี่ยมัน
ใช่ครับถ้าเปิดพี
ว่างหมดก็ไม่ติด
ที โอ ไว้ ว่างหมดก็ไม่ติด
ครับ
สองอย่างนี้นะครับเฮีย
ครับครับอ
หนึ่งเช็คก่อนว่าพี
ืม
ที โอ เข้าไว้บ่อ่าถ้าเกิด พี ที โอ ว่างเหยียบคลัตช์รถต้องติด
ครับ อ๋อ ตัวนี้
คันรถบ่ติดนี่เป็นแนวใหม่แล้วครับนะครับ
อ๋อ
ก็คือต้องว่างสองอย่างนี้นะครับอ่า
ครับ
อันนี้เป็นเป็นความปลอดภัยของเขานะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ครับอ่าระบบเกียร์นี่จะอยู่มีอยู่ประมาณนี้ครับมีมีจุดใดสอบถามเพิ่มเติมบ่
อ๋อ กะ
อ่าตัวเฉพาะเกียร์ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปฟังผลมานี้
เฉพาะเกียร์เนาะ ครับ ได้ได้เข้าใจแล้วเออเข้าใจ
ได้เนาะครับเนาะอ่าก็คือมีเกียร์หลัก
ครับ
เกียร์รอง
ครับ
อ่าเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็เกียร์เดินหน้าถอยหลัง
แล้วตัวนี้หยัง
ตัวนี้หนึ่งนะครับ อ่าเขาเฮ็ดไว้ให้เฮาดึงขึ้นรถ
อ๋อ
แต่ว่าตู้แอร์เรานี่มันมีแล้วนี่
ครับ
มันมีแล้วแต่นี่คือจริง ๆ เวลาเราเราขึ้นนะครับ
ครับ
นี่ก็มีจุดดึงเนาะครับ
ครับ
คันรุ่นปกติเนี่ยเขาจะมีหมองให้เฮาดึงหมองนี้นำ
อืม คานหม้องนี้ อ่า
แต่ มันไม่มีตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
จับนี่
อ๋อ ตัวนี้
แล้วก็ดึงตัวเองขึ้น
อืม
นะครับ อ่า
ครับ ครับ ครับ
จุดดึงขึ้นรถ
จุดดึงขึ้นรถ
เขาไม่ให้แนะนำอ่าก็คือหนึ่งอ่ะไม่แนะนำให้จับพวงมาลัยโหนขึ้น เพราะว่าพวงมาลัยมันจะมีบูช
ครับ
มันจะเฮ็ดถ้าเกิดถ้าโหนอยู่ซุมือบูชมันจะซึกซึกล้อได้
อืม ต้องจับตรงนี้เนาะ
จับตัวนี้ดึงขึ้นเลยครับ ไม่หักครับ
โอเค
ดึงจองขึ้นเลยนะครับ เนี่ยนี่
อืม
อ่า ส่วนตอนลงก็แนะนำให้ถอยหลังลงเพื่อความปลอดภัยจับตรงนี้เลยครับถอยหลังลง
อืม ถอยหลังเนาะครับ
แมนครับ
อืม
ประตูเปิดสองฝั่งกับจริงนะครับกับพิจารณาความปลอดภัยเอา
ครับ
นะครับก็แนะนำฝั่งที่มีบันได
ได้ เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวสิว่าฝั่งพุ่นก็คือจังลงได้ขึ้นได้อยู่นะครับเออก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ
อืม
กับฝั่งที่มีบันไดนะครับอ่ะฝั่งนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปฝั่งอ่าลืมลืมแจ้ง ตัวนี้นะครับจะเป็นขาคาร์ดเรานี่ มันจะมีจุดจุดล็อกด้วย กรณีอย่างครับ กรณีสมมุติว่าเขาจะจอดรถเป็นเวลาโดนๆนะครับ
ครับ
ให้เราเหยียบคลัตช์ลงมา แล้วดึงเหล็กนี้มาล็อกไว้ เพื่อยังครับเพื่อป้องกันแผ่นคลัตช์มันติดกัน
อืม นี่คือจอดนาน
จอดนาน แต่ถ้าไม่นานไม่จำเป็นนะครับ
อืม ครับ
อ่า แต่ถ้าจอดนานนี่คือเขาเรียกว่าเฮ็ดให้หวีคลัตช์มันออกจากกัน แผ่นคลัตช์มันจะบ่ติดกัน เพราะว่าบางคันเพิ่นจอดไว้โดนๆแล้วเวลายามมาสตาร์ทใหม่นะเหยียบคลัตช์บ่ลง
อืม
มันแข็ง
อ๋อ ครับ
มันแข็งนะครับ อ่า ก็เลยมีจุดจุดจุดล็อกตัวนี้ไว้
อ๋อ
นะครับ กรณีนานๆ อ่า เราค่อยเอามาแล้วก็
อา อ๋อ
เออ อันนี้แนะนำอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ว่าป้องกันการสตาร์ทเนาะครับเนี่ย
ครับ
เหยียบคลัตช์เนาะ เหยียบลงให้สุดเด้อ
มันสุดเนาะ ครับ
<laughs> ผมมีมีลูกค้ารายหนึ่ง
ได้
ตัวนี้เพิ่นตัวนี้มันดันขึ้นมานะ
อืม
แล้วเวลาเพิ่นเหยียบลงมาแล้วมันมันมันมาดันเหล็กตัวนี้ก่อนมันเหยียบคลัตช์บ่สุดครับ
ครับ อ๋อ
รถบ่ติด
บ่ติด อืม
อ่า ผมก็ว่าพี่ดีโอว่างแล้ว เหยียบคลัตช์ก็เหยียบแล้วรถคือบ่ติดบ่ปงบ่แปกเลยครับ
อ๋อ
อ่า อันนี้ก็เอาลงมาทางนี้ดีกว่า
แม่น
เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ อ่า เราค่อยสตาร์ท อ่า โอเค เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นครับ
ครับ
อ่ามื้อนี้ก็ได้
แล้วถ้าค้างไว้เลยเหรอ
ตากล้องกิตติมศักดิ์นะครับ <laughs> ว่า
อา
เพิ่นก็มีช่อง YouTube นะครับมื่อไหร่ครับเพิ่นก็มีช่อง YouTube นะครับ อ่า เป็น เป็น
ใช่ ใช่หัวหน้าเนาะเจ้าที่
อ่าเพิ่น
นะ อืม
น่าจะหมื่นคนติดตามหมื่นกว่าคนอยู่ของเพิ่นนะครับเออ
โอ้ <laughs>
แม่นครับ ขายทุกอย่างมือรถใหม่มือสองนะครับติดต่อหัวหน้าเฮียเพิ่นได้นะครับ
ครับ
<laughs> ครับ อ่า ฝั่งทางนี้เนาะ เนี่ยเริ่มจากกุญแจก่อนแล้วกัน
ครับ
กุญแจนี่มันจะเป็นเหมือนรถยนต์เราเลย เปิดขึ้นมาเป็นสวิตช์ on แล้วก็อีกแก๊กหนึ่งคือสตาร์ทนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำสองอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับรถจะบ่ติดมันจะดังแนวนี้
อืม ต้องสตาร์ต
เป็น safety ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ อ่า ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ
อืม
ส่วนฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่ง
ครับ
อ่า ขาคันเร่งเข้านะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่งเท้า ตัวนี้เป็นคันเร่งมือนะครับเนี่ยแต่ว่ามันจะมีรูปให้เราเบิ่งเป็นเต่ากับกระต่าย
อ๋อ
แต่ว่ากรณีเราจะใส่คันเร่งมือนะครับนี่ มันจะบ่สัมพันธ์กันกับคันเร่งด้านล่าง เพราะว่าคันเร่งด้านล่างเวลายามเราเหยียบเราปล่อยมันก็ดีดออก
ครับ
แต่ตัวนี้เวลายามเราดึงไว้มันจะค้างเลย
อืมครับ
นะครับ ใช้กรณีไหนนะครับ จริงๆแนะนำมาชำนาญก่อนจังใส่
ครับ
หนึ่งเดินทางไกลๆบางคนเพิ่นบ่อยากเหยียบคันเร่ง
อืม
นะครับอ่าก็คือปล่อยให้มันแล่นเลยนะก็คุมแต่พวงมาลัยแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับบางทีเวลาเราแล่นไปเจอเจออ่ารถมอไซค์แล่นตัดหน้านั่นคือคันภาษาบ้านเฮาเนี่ย
อืม
เฮาปล่อยคาปล่อยคันเร่งออกรถก็ชะลออะไรแม่นบ่ตัวนี้ยังค้างอยู่คือเก่าอ่านะครับ
ครับ อืมเออ ปกติต้องใช้หรอกครับ
อ่านะครับ แล้วก็กรณียามเฮาใส่ พีที
อืม
โอ หรือว่าปั่นโรตารี่นะ
ครับ
เพื่อให้รอบมันคงที่นะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแป้นเบรก เบรกจะมีซ้ายขวาสองฝั่งสามารถเลือกเลือกได้ แต่แนะนำให้ใช้คู่
ครับ
ครับ เพราะว่ากรณีใส่เดียวมันจะอ่าอันตรายเนี่ยจักหน่อยครับ
อ๋อ
แต่ถามว่าเขาเฮ็ดมาหยังล่ะสองฝั่งกับกรณีนั่นคือเวลายามเขาปั่นหน้าเราต้องการวงวงเลี้ยวแคบๆนะครับ
เลี้ยวข้างเดียวเนาะ
อ่าเลี้ยวข้างเดียวนะครับ เหมือนเหมือนรถเดินตามเขานะเวลายามเขากำเลี้ยวข้างฝั่งซ้ายหยุดฝั่งขวาหมุนรอบตัวเองมันก็จะเลี้ยวแคบกว่าเก่านะครับ
ครับอืม
แต่เพื่อความปลอดภัยแนะนำมาให้ใช้คู่นะครับ แล้วก็จุดแดงๆนี่จะเป็นอ่าล็อกเบรกก็คือ
อ๋อ
เหยียบเบรกลงนะครับเนี่ยแล้วก็ดึงตัวนี้มาค้างไว้นี่แค่นี้นะครับ
ครับ อ๋อ เวลา
กรณีใส่นอกหนึ่งอะครับ จอดเนี่ยเหมือนเราจอดกับกับพื้นดิน
อ๋อ
หรือว่าเรากรณีเรามีการเคลื่อนย้ายรถขึ้นเทรลเลอร์ขึ้นหกล้ออย่างต่างๆนะครับ เพื่อเหมือนเราเหยียบเบรกค้างไว้มันก็มีความปลอดภัยกว่ากัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราวางอุปกรณ์ลงจริงๆกับบ่ไปใส่ละเอาใบมีดลงเอาหางลงรถกับบ่แล่นแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยล็อกไปอีก
ครับ
หรือกรณีเราจอดรถชั่วคราว ยกตัวอย่างเราจะลงไปเฮ็ดงาน แวะร้านค้าแป๊บนึงบ่อยากเอาใบมีดลงบ่อยากเอาหางลงเขาก็ล็อกเบรกแล้วก็ลงไปซื้อของ
อ๋อ ครับ อ๋อ
อ่านะครับ เวลาเวลาปลดนอกให้เราเหยียบเบรกลงครั้งหนึ่ง
อ๋อกดเอง
อ่ะมันก็ดีดออก มันจะดีดออกเองนะครับแม่นครับ
ครับ
ซึ่งตัวตู้แอร์นะครับเขาก็ต้องบอกว่าเขาซีลพวกกันฝุ่นเขาหลักคือหลักๆคือฝุ่นนะครับเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเป็นงานนาน้ำไม่แนะนำนะ หมายความว่าถ้าเกิดเป็นหน้าน้ำนะครับ
ครับ
อ่าอย่าลงเลิก
ก็ดีเนาะ
<laughs> คืนนี้นะครับแมนครับเพราะว่าซีลพวกนี้เขาซีลมาเฉพาะกันฝุ่น
อืม
ไม่แนะนำงานนาน้ำแต่ถ้าเป็นงานฝุ่นไม่มีปัญหานะครับเขาก็จะซีลมาต่างๆครับรอยต่างๆเนี่ยครับเขาซีลมาอย่างดีเลยนะครับ
อืม ครับ
ป้องกันอย่างดีเลยนะครับอ่าต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นโยกอุปกรณ์ด้านหลังก็คือยกหางเขานะครับ
ครับ
ยกหางนะครับ ยกขึ้นก็คือขึ้นเลย
ครับ
วางลงก็คือลงเลยนะครับ อันนี้คือเป็นการเลี่ยงหางตามรถปกติ รุ่นนี้จะไม่มีอุปกรณ์เสริมมาช่วย หรือเขาเรียกว่า draft control รุ่นรุ่นพวกนี้จะบ่มี
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้า ดันดินนะครับ
ครับ
กดลงคือลง ดึงขึ้นคือขึ้น แต่ใบมีด แอล ห้าสิบ นี่จะเร็ว
ขึ้นเร็วลงเร็ว
<laughs> ขึ้นเร็วลงเร็ว อาจจะต้องใส่ฝีมือในการเลี่ยงนะครับสำหรับมือใหม่ก็อาจจะเขาเอิ้นว่า
อ๋อ
<laughs> เป็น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 คู่เป็นเป็นพักเป็นพักเป็นพักอยู่นะครับเออคันคันคันคนบ่เคยดันดินเนาะครับเนาะเอออันนี้ต้องไปต้องไปฝึกหัดเอานะครับอ่าแล้วก็ตำแหน่งด้านหลังที่ผมอธิบายตั้งแต่ที่แรกว่าเป็น
อ๋อ ครับ
safety ป้องกันการสตาร์ท
ครับ
แล้วก็ตำแหน่งนี้มันจะเป็นเขาเอิ้นว่าอุปกรณ์ควบคุม พี ที โอ ซึ่ง พี ที โอ เฮานี่จะมีอยู่สองรอบความเร็ว ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาทีนี่จะเป็นรอบมาตรฐานย่ำเวลาย่ำเฮาปั่นหน้า อันนี้คือรอบรอบมาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเฮาอยากได้รอบจัดเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบรอบต่อนาที
ครับ
อันนี้รอบช้า
อันนี้เขาใส่เขา
อันนี้รอบเร็ว
ส่วนมากเขาใช้กับหยัง ตัวเจ็ดร้อยห้าสิบ
มาตรฐานเขาจะใส่รอบห้าร้อยสี่สิบในการปั่นรอบแรก
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเกิดเฮียอยากให้แบบดินมันร่วนๆแห้งนะครับ รอบแรกปั่นห้าร้อยสี่สิบรอบสองปั่นเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้ดินมันร่วนซุยปานใดนะครับ แต่ทีนี้เนาะหลังจากที่เราเลือกรอบยกตัวอย่างเราเลือกเป็นห้าร้อยสี่สิบรอบต่อนาทีนะครับบานี้ตัวนี้ พี ที โอ นี่จะกำหนดโดยรอบเครื่องบ่ได้กำหนดโดยรอบความเร็วรถ
ครับ รอบเครื่องตัวนี้
ใช่ครับทีนี้เราจะทำยังไงให้รู้ว่า
อ๋อ
พี ที โอ เราใช้งานรอบที่เหมาะสมนะครับ
ครับ
เขาจะมีจุดสังเกตอยู่หน้าปัดเราเนี่ยครับ เห็นบอสีเหลืองเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ
พี ที โอ หนึ่ง ห้าร้อยสี่สิบ รอบ หมายความว่า
รอบ
เฮียต้องเร่งรอบจังได้ก็ได้มาหาสีเหลืองนี่
ครับ
ไม่เกี่ยวกับความเร็วรถนะ
ไม่เกี่ยวตัวนี้นะ
อ่า ใช่ครับ ความเร็วรถขึ้นกับเราตั้ง
อ๋อ
ตั้งในรอบเกียร์
อ๋อ
แต่ว่ารอบเครื่องขอให้ได้ซ้ำเก่า
รอบเครื่องได้นี่ แต่เราหาเกียร์จังหวะได้
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
รอบเครื่องต้องได้
ครับ
เกียร์นั่นแหละแต่เฮียว่าเฮียจะปั่นช้าหรือปั่นเร็ว แต่รอบเครื่องต้องได้
อืม โอเคเข้าใจบัดนี้
นะครับอ่า